สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคโอเคโอเค โอเค รู้แล้ววันนี้เขาน่ารักมากเขารู้แล้ว ก่อนออกจากบ้านส่องกระจกก็ก็แอบเขินตัวเองเหมือนกันที่แต่งตัวอย่างนี้มานะครับ แต่ว่าเพื่อคนที่ผมรักผมทำได้เสมอครับผม วันนี้ครับอยู่ที่งานอะไรเอ่ย New Year Celebration with Pororo นี่ไง Pororo นะครับ ที่นี่ที่ไหนเอ่ย อ๋อนึกว่านึกว่าที่รัก The Promenade นะครับวันนี้อยู่กับ กันและก็น้องตั้มนะครับที่ผ่านไป อะไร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  แล้วก็ ดีใจมากนะครับได้ออกงานกับน้องชายสุดที่รักของผมนะครับน้องตั้ม เดี๋ยวก่อนจะลืมนะฮะเมื่อกี้ตั้มถามว่าคำขวัญวันเด็กคืออะไรผมนี่เริ่ม search Google เลยเมื่อกี้นี้ อ้าวเนี่ยลืมแล้วเนี่ย เด็กดีหมั่นเพียร เรียนรู้สู่อนาคตนะครับผมคำขวัญปีนี้ก็อย่าลืมนะฮะเด็กๆทุกคนนะฮะตั้งใจเรียนนะครับผมเป็นเด็กดีและเด็กเก่งเข้าใจไหม นะครับน้องๆคนนี้หลับไปแล้ว คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่สวยมากนะฮะ อย่าไปเชื่อคนบางคนบอกได้พ่อมาอย่าไปเชื่อครับผม น่ารักมากนะครับผม ดูดินอนยังน่ารักเลยอ่ะ นึกถึงผมสมัยเด็กๆผมก็นอนอย่างนี้แหละนะฮะ แต่ว่าไม่น่ารักขนาดนี้นอนน้ำลายยืดแบบนี้เลย เอาล่ะวันนี้มีเพลงมาฝากหลายเพลงนะครับให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่นะ The Promenade ได้มีความสุขกันนะครับผมเพลงต่อไปปีนี้ นะครับเพิ่งผ่านช่วงปีใหม่ไปผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ยความรู้สึกความสุข เล็กๆบางทีมันผ่านไปเร็วเสมอนะครับผมในใครที่นี่ยังยังไม่มีแฟนบ้างขอเสียงคนยังโสดหน่อยแล้ว เคยป่ะเคยไหมเวลาที่เราแบบ เจอคนเขาจูงมือกันไปเขาดาวด้วยกัน เรารู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจไม่เคยเหรอไม่เคยเหงาเหรอเพราะอะไรอ่ะ เพราะมีพี่กัน แต่ผมเชื่อมีบางคนที่เคยครับผมนะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่า เวลาที่เราเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาอยู่ข้างหน้าเรา นะครับเดินข้างๆเราเขาเดินจูงมือกันไปห้าสี่สามสองว้าอะไรเงี้ย มันรู้สึกแบบ อยากจะมีสักคนหนึ่งอ่ะ นะครับที่เราให้ทิ้งตัวลงสู่ที่เขาเหมือนกับเพลงเพลงนี้ เพลงนี้คือเพลงของไอดอลของผมนะฮะพี่ยานวรเวทนะครับผม ผมจะบอกว่า ใครที่ร้องตามได้นะฮะ ช่วยกันร้องด้วย ขอดูมือสวยๆจากทุกคนหน่อยครับผมแฟนคลับน้องตั้มแฟนคลับน้องยานทุกคนวันนี้ เราสีเดียวกันเนาะ
ในมุมเล็กๆที่มีผู้คนอยู่มากมาย จะมีบ้างไหมสักคนที่มองมาหาฉันคลายโลกที่ไม่มีใครและฉันคนเดียวที่ต้องคอยอยากอยู่ด้วยกันนับวันจากนี้ไป ในมุมเล็กๆที่มีผู้คนอยู่รอบกาย จะมีบ้างไหมสักคนที่ทำให้เรื่องราวฉันกลายเป็นเรื่องที่ยิ้มได้และคิดอารมณ์ชีวิต สบตาที่ไรสดใสได้ทุกที อย่างนี้ ไว้ ใครสักคนที่ยืนข้างๆกัน อยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้นอยากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว อยากทิ้งทั้งตัวและหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว ทำไมเมื่อมัวได้มองให้เสียเวลาจะดึงเธอเข้ามากอดและทิ้งตัวลงที่ตักและจะหยุดพักหัวใจของฉันไว้ ที่ไว้ในสายของเธอตลอดไป
ขอให้ทุกคนนะครับเจอความรักที่สวยงามนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอ ได้เจอแน่นอน
ในมุมเล็กๆที่คนยังมีความต้องการยังคงค้นหาและรอแต่ใจดวงเล็กๆให้ไม่ต้องกังวลจะไปกันเดินดี สักสองก็สองกันในทุกที อย่าง นี้ ไว้ ใครสักคนที่ยืนข้างๆกัน อยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้น อยากตกอยู่ใน ทิ้งตัวอยากทิ้งทั้งตัวและหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว ทำไมเมื่อมัวยังมองเสียเวลาจะดึงเธอเข้ามากอดและทิ้งตัวลงที่ตักและจะหยุดพักหัวใจของฉันไว้ ที่ไว้ในสายของเธอ ตลอดไป จะมีไหมใคร ให้ฉันได้ทิ้งตัว ไหนใครที่อยากจะทิ้งตัวลงที่ตักธนภัทรขอเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ อยากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว อยากทิ้งทั้งตัวและหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้จะได้จากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัว ทำไมมามัวยืนมองให้เสียเวลาจะดึงเธอเข้ามากอดและทิ้งตัวลงที่ตักแต่ใจที่พักหัวใจของฉันไว้ จะไม่ต้องสายของเธอ ตลอดไป จะมีไหมใคร ให้ฉันได้ทิ้งตัว ทิ้งตัวลงที่ตัก พักใจเอาไว้ หมดทั้งหัวใจ อยากทิ้งตัว ขอบคุณมากครับผม